กรณีนี้นะครับเกิดขึ้นที่อำเภอบางละมุงที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีจีนเทาอยู่แก๊งหนึ่งนี่นะครับที่มีพฤติกรรมนะครับไปหลอกร้านเสื้อผ้ามือสองให้สมัครสมาชิกแล้วก็ลงทุนในเว็บไซต์ของเขาแล้วก็จีนเทาเนี่ยเขาได้มีการอ้างนะครับว่าจะได้ค่าตอบแทนเป็นเงินรางวัลจากการจำหน่ายเสื้อผ้าอีกด้วยนั่นเองครับทีนี้เนี่ยนะครับพอร้านขายเสื้อผ้ามือสองดังกล่าวตกหลุมพรางนะครับก็เลยเกิดเป็นความเสียหายขึ้นทีนี้เนี่ยฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจปอศนะครับก็ลงพื้นที่ไปบุกจับจีนเทาได้คาคอนโดนะครับพร้อมกับยึดเงินสดกว่า
อืม
หนึ่งล้านห้าแสนบาทแล้วก็หลังจากนี้นะครับก็จะมีการเร่งขยายผลเส้นทางการเงินเพิ่มเติมด้วยครับ ระมัดระวังกันเอาไว้ให้ดีนะครับยิ่งในยุคที่เศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับเชื่อว่าหลายต่อหลายคนที่ทำธุรกิจเองนี่นะครับก็พยายามที่จะหาช่องทางนะครับเพื่อที่จะหาเงินแต่ปรากฏว่ามันก็จะมีมิจฉาชีพทำนองนี้เข้ามาหลอกเราได้ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยเรื่องนี้พันตำรวจเอกนฤพลกรุณาผู้กำกับการสองกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอศนะครับตามที่เห็นในภาพเลยนี่นะครับมีหมายเลขห้องด้วยนำกำลังจับกุมนายจงเถียนอายุ
อืม
สี่สิบ ปีสัญชาติจีนตามหมายจับศาลจังหวัดธัญบุรีพร้อมด้วยของกลางเป็นเงินสดนะครับเงินเนี่ยก็มีทั้งสกุลไทยและต่างประเทศรวมกว่า หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็ยังมีโทรศัพท์มือถือสามเครื่องมีสมุดบัญชีธนาคารอีกสองเล่มภายในคอนโดแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่อำเภอบางละมุงที่จังหวัดชลบุรีนั่นเองครับ ทีนี้ไปดูวิธีการของเขากันหน่อยสืบเนื่องจากศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์หรือ Anti Cyber Scam Center ได้มีการตรวจสอบพบว่ามิจฉาชีพคนนี้นะครับได้มีการสร้างเว็บไซต์จำหน่ายเสื้อผ้ามือสองออนไลน์ก็คือสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเลย
ครับ
หลังจากนั้นเขาก็ไปหลอกร้านเสื้อผ้ามือสองให้สมัครสมาชิกและลงทุนในเว็บไซต์เขาอ้างว่าสามารถจำหน่ายในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดได้อย่างเช่นถ้าเกิดว่าขายเองใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นขายออนไลน์หรือถ้ามีหน้าร้านสมมุติเสื้อผ้าตัวหนึ่งปกติแล้วคุณขายอยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าเกิดว่ามาขายผ่านทางเว็บไซต์ที่จีนเทาเนี้ยเขาอ้างขึ้นมานี่นะครับก็อาจจะอัพราคาขายขึ้นมาอย่างเช่นเป็นตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับเนี่ยฮะอ้างว่าสามารถขายในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดและจะได้ค่าตอบแทนเป็นเงินรางวัลจากการขายเสื้อผ้าอีกด้วย
อืม
ซึ่งช่วงแรกเนี่ยคนร้ายก็จะมีการโอนเงินผลตอบแทนจำนวนเล็กๆน้อยๆให้ก็คือได้เงินจริงๆทีนี้เหยื่อหลงเชื่อแล้วก็มีการโอนเงินลงทุนในจำนวนที่สูงขึ้นคนร้ายก็เลยเชิดเงินหนีโดยพบว่ามีผู้หลงเชื่อกว่าสิบรายเลยทีเดียวไม่ใช่แค่คนเดียวร้านเดียวนะครับมีประมาณสิบรายณเบื้องต้นที่เจอในเวลานี้ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่สงสัยนี่นะครับว่าอาจจะเป็นขบวนการเหล่านี้นี่นะครับแล้วก็นอกเหนือจากสิบรายที่ว่าก็สามารถที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปอศ.กันได้นั่นเองครับ ทีนี้จากการสืบสวนสอบสวนก็พบว่าคนร้ายเนี่ยเขาใช้บัญชีม้าแถวที่หนึ่งรับโอนเงินผ่านแพลตฟอร์ม True Money Wallet นะครับแล้วก็มีการรวบรวมเงินและโอนต่อไปยังบัญชีของนิติบุคคลซึ่งเป็นการบังหน้ามีลักษณะประกอบกิจการจริง จากนั้นจึงถอนเงินสดออกมาเกือบทั้งหมด ทีนี้เนี่ยต่อมาเจ้าหน้าที่สืบทราบว่านายจงเถียนคนนี้ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มขบวนการทำหน้าที่นำเงินสดที่ได้จากการฉ้อโกงไปรวบรวมและซุกซ่อนเอาไว้ภายในคอนโดในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีแห่งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยขอศาลออกหมายจับเอาไว้กระทั่งสามารถจับกุมได้พร้อมของกลางดังกล่าวนั่นเองครับนี่เป็นพฤติกรรมของเขาเบื้องต้นจับกุมจีนเทานายจงเถียนรายนี้เอาไว้ได้นะครับแล้วก็หลังจากนี้เชื่อว่าน่าจะมีการขยายผลจับกุมเพิ่มเติมกันต่อไปเปรียบเทียบนายจงเถียนจีนเทาคนนี้ก็น่าจะเป็นม้าตัวหนึ่งในคอกม้านะครับก็จะมีหน้าที่ตามที่บอกกันไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองครับทีนี้ต่อมานะครับได้มีการสอบสวนนายจงเถียนให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองหลวงนะครับดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปครับ
อืม ครับ